อ่ะมาถึงเรื่องที่อยู่ด้านหลังเราอายัดหมูแช่แข็งสองแสนโลตรวจสอบสอกกักตุนก็เป็นเรื่องที่เป็นดราม่าขึ้นมาแล้วก็เป็นประเด็นสำคัญเพราะว่ามันเชื่อมโยงกับเรื่องของราคาหมูแพงณตอนนี้
ครับ เออ ครับ อะฮะ ใช่ครับ
มีคำถามว่าทำไมห้องเย็นที่สงขลามันมีหมูแช่เอาไว้มากกว่า สองแสนกิโล
ครับ
แล้วทำไมไม่นำออกมาขายมันเป็นต้นตอของการทำให้หมูแพงหรือเปล่ามาดูกันหน่อยเพราะว่าล่าสุดเมื่อวานนี้ครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมกับปศุสัตว์เข้าไปตรวจสอบแล้วครับคุณเจษฎาจิตรัตน์ท่านผู้ว่าสงขลาพร้อมด้วยตำรวจแล้วก็ด่านกักกันสัตว์สงขลาพาณิชย์จังหวัดสงขลาปศุสัตว์จังหวัดสงขลาเข้าไปตรวจสอบห้องเย็นแห่งหนึ่งในตำบลบ้านนาอำเภอจะนะนะฮะหลังมีการตรวจสอบแล้วพบว่าสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีบริษัทขายเนื้อสัตว์และสินค้าแปรรูปแห่งหนึ่งไปเช่าและนำหมูไปเก็บเอาไว้มากกว่า
อือฮึ
สองแสน กิโลกรัมแต่เอาออกไปเพียงบางส่วนเท่านั้นนะฮะส่วนจะมีการแจ้งข้อหาใดเดี๋ยวต้องตรวจสอบก่อนว่าเข้าข่ายเรื่องของการกักตุนหรือไม่แต่ว่าล่าสุดเราเอ่ยชื่อได้เพราะว่าทางบริษัทนี้มีการออกหนังสือชี้แจงแล้วว่าทำไมถึงต้องเอาหมูไปแช่เอาไว้เป็น สองแสน กิโล เบทาโกรเกษตรอุตสาหกรรมพัทลุงครับเจ้าของเนื้อหมูที่เอาไปแช่แข็งทำหนังสือชี้แจงเลยลงนามด้วยผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่คือคุณทิติภาลักษณะพิสุทธิ์บอกว่าการจัดเก็บรักษาเนื้อสุกรของบริษัทเบทาโกรเกษตรอุตสาหกรรมพัทลุงและในสาขาในกลุ่มในบริษัทห้องเย็นเป็นการจัดเก็บจัดการสินค้าคงคลังตามแนวทางการปฏิบัติปกติภายใต้มาตรฐานการจัดส่งสินค้าเพื่อสำรองสินค้ารองรับการจัดส่งให้ได้ ห้าถึงเจ็ด วันอย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ
เพื่อให้สินค้ามีความสดใหม่ และถึงมือผู้บริโภคครอบคลุมพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างมากกว่าแปดจังหวัดแล้วก็มีการแจ้งข้อมูลปริมาณเนื้อสุกรที่เก็บเอาไว้ต่อกระทรวงพาณิชย์แล้วตั้งแต่วันจันทร์ที่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด กิโลกรัมซึ่งเป็นไปตามมติของที่ประชุมคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการอันนี้บริษัทเขาชี้แจงและยืนยันนะครับว่าการจัดการสต็อกดังกล่าวเป็นการจัดการสินค้าคงคลังตามแนวทางปฏิบัติปกติไม่ใช่การเก็บสินค้าเป็นเวลานานเพื่อเป้าหมายทำให้ราคามันสูงขึ้นแต่ประการใดนะครับขณะที่เมื่อวานก็มีการประชุมเรื่องนี้ครับโดยพาณิชย์จังหวัดสงขลาครับนางฉัตรสุดาชุมแสงบอกว่าห้องเย็นเนี่ยอันนี้มีความผิดเพราะห้องเย็นไม่ได้มีการแจ้งการครอบครองเนื้อหมูขนาดนี้ไปที่พาณิชย์จังหวัดให้รับทราบตามกำหนด
ครับ อือฮึ ครับ
อีกทั้งผู้เลี้ยงหรือเจ้าของสุกรเองคุณก็ต้องแจ้งด้วยนะว่าสุกรเนี่ยมันมีเท่าไหร่แล้วคุณอ่ะขายไปเท่าไหร่ให้กับทางพาณิชย์จังหวัดเขารับทราบด้วยเช่นเดียวกันนะฮะส่วนเรื่องของการจะเข้าข่ายกักตุนหรือไม่นั้นเดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบบัญชีของทั้งสองบริษัทให้ชัดเจนก่อนทั้งบริษัทห้องเย็นและบริษัทที่เป็นเจ้าของเนื้อสุกรนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ยอดที่บริษัททางด้านของเบทาโกรแจ้งมาไม่ตรงกันกับสต็อกที่มีอยู่ในห้องเย็น
ครับ อะฮะ
ซึ่งไม่สามารถระบุได้ณตอนนี้ว่ามันเข้าข่ายการกักตุนหรือไม่อ่ะฟังเสียงพาณิชย์จังหวัดสงขลาครับ
สำหรับในเรื่องการกักตุนเนี่ยนะคะ เราดูข้อมูลของทางสถิตินะคะทางห้องเย็นแล้วแล้วก็ทางเบตาโกรนะคะ สอบถามข้อมูลกันนะคะว่าเขามีปริมาณการรับเข้ามาและก็ปริมาณการจ่ายออกไปตรงนี้นะคะ เราอยู่นะคะเราก็จะต้องดูข้อมูลของเขาก่อนนะคะว่าเขามีปริมาณการรับจ่ายออกไปเป็นประจำสม่ำเสมอเหมือนในช่วงก่อนๆที่ผ่านมานะคะหรือเปล่านะคะ ตรงนั้นนะคะเรายังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ตรงนี้ว่าเขาจะกักตุนหรือเปล่า เราต้องรอเอกสารมาประกอบกันก่อนนะคะ
แต่ต้องบอกว่าในทางคดีมันมีความผิดเกิดขึ้นแล้วครับ
สำหรับในเรื่องการกักตุนเนี่ยนะคะ
นะฮะท่านพลตำรวจตรีอาชาญจันทร์สิริผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาบอกว่าทางคดีเบื้องต้นเนี่ยมีการกระทำผิดเกิดขึ้นในสามประเด็น
เราดูข้อมูลของทาง
หนึ่ง ไม่มีการแจ้งการครอบครอง สอง เรื่องของการแจ้งปริมาณสินค้าและการกระทำดังกล่าวเนี่ยข้อหานี้ยังสรุปไม่ได้ว่าเข้าข่ายการกักตุนหรือไม่ต้องรอการตรวจสอบก่อนนะครับ
ครับ
ขณะที่การชี้แจงเอกสารทั้งหมดเนี่ยต้องรอทั้งสองบริษัทยื่นต่อคณะกรรมการตรวจสอบอีกทีหนึ่งเร็วๆนี้ถ้าผิดก็ว่าไปตามกระบวนการทางกฎหมายนะครับนะฮะในส่วนของเนื้อหมูในสต็อกดังกล่าวเนี่ยทางด่านกักกันสัตว์ตอนนี้ถอนการอายัดแล้วเนื่องจากว่าเสร็จสิ้นในการตรวจสอบกระบวนการแล้วของทางปศุสัตว์รวมทั้งได้มีการขอดูเอกสารในการรับเข้ามาที่ห้องเย็นก็มีใบอนุญาตในการเคลื่อนย้ายแนบมาอย่างชัดเจนไม่ได้ผิดปกติที่เหลือต้องรอการตรวจสอบให้ตรงกันทั้งสองบริษัทก็คือบริษัทห้องเย็นกับบริษัทที่เป็นเจ้าของสุกรว่าทำไมจำนวนของคลังที่มันเก็บไว้ทั้งสองบริษัทไม่ตรงกัน
อะฮะ ครับ อือฮึ ใช่ นี่คุณผู้ชมก็ตั้งข้อสังเกตมาแบบนี้บอกว่าโหนี่แค่จังหวัดเดียวนะ
นะครับ อืม
ยังมีห้องเย็นจังหวัดอื่นๆอีกหรือเปล่าต้องไปตรวจสอบดูนะฮะเพราะเมื่อวานปลัดกระทรวงพาณิชย์บอกว่าสต็อกหมูทั่วประเทศมีอยู่
นั่นน่ะสิ
แปดพัน กว่าตัน
ครับ
นะฮะต้องไปดูนะฮะ